สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ต่อทีมชาติบราซิลไป 1-3 เซต ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สัปดาห์ที่ 3 แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยาก เพราะต้องเจอกับทีมชาติบราซิล แต่ทีมไทยก็ยังคงต่อสู้อย่างสุดพลัง เพื่อต้องการ 3 แต้มในการเป็นอันดับ 8 เพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป โดยในเกมนี้ทีมไทยต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ได้มา 1 เซต และในทุกๆเซตก็ทำให้บราซิลต้องเหงื่อตกเช่นกัน จบเกมทีมไทยไม่สามารถต้านความแข็งแกร่งของบราซิล แพ้ไป 3-1 เซต ในเกมนัดต่อไปทีมไทยจะต้องเจอกับอิตาลี ในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่ม 30 นาที เรามาฟังกันว่าชาวต่างชาติจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวต่างชาติ โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมความพยายามของนักตบไทย พวกเธอไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เท่านี้ก็สุดยอดมากแล้ว มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนนี้ มันเป็นเกมที่ฉันรอคอย เพราะตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ นอกจากบราซิลทีมบ้านเกิดของฉัน ก็มีทีมไทยที่ฉันติดตามมาตั้งแต่นัดแรก หวังว่าทีมไทยจะสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปได้นะ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า ถึงจะแพ้ในเกมนี้ แต่ทีมไทยก็สามารถสร้างความยากลำบากให้กับบราซิล และทำได้ถึง 1 เซต เท่านี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวถึงนักวอลเลย์บอลหญิงของบราซิลคนนี้นะครับว่า กาบี้นั้นสุดยอดมาก เธอสามารถตบได้ทุกรูปแบบ มันเป็นเรื่องยากที่จะรับมือกับเธอ กาบี้จะเป็นกุญแจสำคัญในเกมนี้ ความคิดเห็นต่อมาเขาก็ได้มากล่าวถึงนักวอลเลย์บอลหญิงของบราซิลคนเดิมนะครับว่า เกมรับที่เหนียวแน่นของทีมไทยต้องยอมสยบให้กับกาบี้ เธอคือนักตบที่แข็งแกร่งมากจริงๆ แต่ฉันก็ขอชื่นชมทีมไทยที่ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า บราซิลนั้นแข็งแกร่งเกินต้าน พวกเธอมีการตบที่หนักแน่น มันเหมาะสมแล้วที่บราซิลจะชนะไทยได้ และยินดีกับ 1 เซตของทีมไทยด้วย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนนี้ เขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้นะครับว่า ถึงแม้ว่าทีมไทยจะล้มทีมที่แข็งแกร่งมาหลายทีม แต่บราซิลยังเป็นกำแพงที่สูงใหญ่ และ 1 เซตของทีมไทยก็ทำให้บราซิลต้องเอาจริงขึ้นมาเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยน่ายกย่องมาก ในเกมนี้พวกเธอทำให้บราซิลต้องเหนื่อย หวังว่าถ้าต้องเจอกันอีก ทีมไทยจะหาวิธีในการล้มบราซิลให้ได้ ชาวต่างชาติคนต่อมา ทุกครั้งที่ทีมไทยเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง พวกเธอไม่ได้แสดงอาการท้อหรือเหนื่อยให้เห็นเลย มันทำให้ผู้ชมให้กำลังใจพวกเธออย่างหนัก ความคิดเห็นต่อมา ได้โปรดพระเจ้าช่วยให้ทีมไทยผ่านเข้าไปในรอบต่อไป พวกเธอต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี มันเหมาะสมแล้วที่ทีมไทยจะต้องผ่านเข้ารอบต่อไป มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนนี้ เขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า สมกับเป็นม้ามืดในรายการนี้ ทีมไทยทำได้ยอดเยี่ยม เมื่อต้องเจอกับบราซิลหรืออเมริกา มันแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเธอมีการพัฒนาที่แข็งแกร่งมากขึ้น ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเกมนัดต่อไปของทีมไทยนะครับว่า ถ้าทีมไทยสู้กับบราซิลได้แบบนี้ ในเกมนัดต่อไป อิตาลีก็ต้องเหนื่อย หรือไม่ก็ต้องแพ้ต่อทีมไทย เพราะนั่นเป็นเกมนัดตัดสินของทีมไทยเหมือนกันว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปหรือไม่ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า ฉันเป็นคนบราซิล ฉันยังคงเชียร์และให้กำลังใจทีมหญิงไทยชุดนี้ต่อไป พวกเธอทำให้ฉันมีรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้เชียร์ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา ทีมไทยชุดนี้ยังคงมีเกมบล็อกที่ดี และเกมบุกที่หลากหลาย มันทำให้คู่ต่อสู้ต้องหงุดหงิดใจเมื่อต้องเจอกับอะไรแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมา นอกจากโค้ชของบราซิลจะแก้เกมดี ผู้เล่นบราซิลนั้นก็แข็งแกร่งมากจริงๆ มันยากที่ทีมตัวเล็กอย่างไทยจะรับมือได้ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนต่อมา ทีมไทยไม่ได้เพียงแต่จัดการเกาหลีใต้ได้ แต่สามารถต่อสู้กับบราซิลได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเธอคือทีมระดับโลกที่กำลังทิ้งห่างเกาหลีใต้ไปเรื่อยๆ ความคิดเห็นนี้น่าจะเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า อย่าลืมกันนะว่าทีมไทยเคยทำเรื่องช็อกโลก โดยการชนะบราซิล 3-0 เซตมาแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้การได้ถึง 1 เซตจากบราซิลก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว ชาวต่างชาติคนต่อมาได้มากล่าวต่อทีมหญิงไทยชุดนี้นะครับว่า ตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สุดท้าย ทีมหญิงไทยชุดนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย พวกเธอต่อสู้ด้วยรอยยิ้มที่แข็งแกร่ง มันทำให้เนชั่นลีกครั้งนี้น่าสนใจ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมา เป็นชัยชนะที่ดีของบราซิล แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมขอยกย่องทีมไทยที่ทำได้ดีมากจริงๆ มันทำให้เกมวันนี้เป็นเกมระดับ 5 ดาว หวังว่าเกมหน้าทีมไทยจะเก็บชัยชนะได้ ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อนักตบหญิงทีมชาติไทยตรงนี้นะครับว่า ตอนนี้พิมพิชยาเป็นมือตบที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับฉัน ฉันได้แต่ร้องกรี๊ดเมื่อได้เห็นพิมพิชยากระโดดขึ้น เพื่อที่จะตบเอาลูกวอลเลย์ฝังไปที่พื้น มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยมีโอกาสที่จะชนะในแต่ละเซต แต่ไม่สามารถปิดเกมได้ และถูกบราซิลแซงในที่สุด ดังนั้นสมาธิและปัญหานี้ทีมไทยจะต้องกลับไปปรับปรุงให้ได้ หากได้เข้ารอบต่อไป ความคิดเห็นต่อมา ทีมไทยต่อสู้ได้ดีจริงๆ ถึงแม้ว่าจะได้มา 1 เซต แต่ทุกๆเซตของทีมไทยก็เกือบที่จะชนะมาได้ ทีมไทยไม่ง่ายอีกต่อไปสำหรับบราซิล ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า ฉันอยากเห็นทีมไทยผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย มันจะทำให้เนชั่นลีกครั้งนี้สมบูรณ์แบบมาก มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา ลูกตบของพิมพิชยาทรงพลังมาก มันทำให้เกมรับของบราซิลหงายหลังไปหลายคนเลย มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวต่างชาติ โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยทำได้ดีอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะเก็บชัยชนะไม่ได้ แต่หวังว่าในเกมหน้าพวกเธอจะทำมันได้สำเร็จ เพื่อ 3 แต้มในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย แพ้ต่อทีมบราซิลไป 1-3 เซต ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สัปดาห์ที่ 3 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ